Hey new out Robux Mart.
To main me.
Koha.
You can't hang to a siwa. Two core jarp on Robux.
Hey Ud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yela Robux Mod Tumney D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ Yo what's up กาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ฮะเราอยู่กันรายการ MIUMA กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับในวันนี้ครับ ผมมี map แบบหนึ่งครับคุณผู้ชม ชื่อว่า One Piece New Chapter นะฮะ แบบนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับ เป็น map ที่ชาวต่างชาติเนี่ยส่งมาให้ผมเพื่อที่จะ test ด้วยคุณผู้ชม ซึ่งบอกเลยเมื่อก่อนฮะผมได้ test แต่ map ไทยเว้ยตอนนี้ผมเนี่ยได้ test map ของต่างประเทศเลยเว้ย บอกเลยฮะว่าตอนนี้ไปไกลมากแล้วนะครับคุณผู้ชม จริงๆเขาติดต่อผมมานานแล้วนะฮะแต่ตอนนั้นเหมือนจะติดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม อันนี้เขาส่งตัวอย่างมาให้ผมดูนะแม่งโคตรเจ๋งเลยเว้ย มีเจ้าทะเลด้วยเว้ยคุณผู้ชมครับ นี่แล้วก็มีออก มาเดี๋ยวลองเล่นดูนะฮะไม่รู้ว่าจะเหมือนที่เขาอันนี้มาหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชม ผมรอมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะฮะในที่สุดวันนี้ผมก็ได้ test นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเข้าเกมมาแล้วแม่งมีเพลงด้วยว่ะ มีปุ่มปิดไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่ามี เอ่อ โอเค ปิดปุ่มก่อนแล้วกัน นี่ครับคุณผู้ชมพอเข้ามาเนี่ยโอ้โหเฮ้ยความรู้สึกคล้ายๆสตีฟวันพีซอยู่นะฮะเฮ้ยอย่างดี อันนี้นี่ครับผมคุณผู้ชมนี่คนนี้เลยแอดมิน King Bot สี่สามสองสาม มาถึงผมมี combat ฮะ มี shop อ๋อ อันนี้ stat ครับคุณผู้ชมเป็น stat up point นะฮะ shop มีอะไรบ้างเอ่ยไปดูซิ test combat เป็น combat เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมครับ อันนี้ไม่ใช่ก็ทำดีว่ะ เอ้ย อย่างเท่ทำไมตัวผมแม่งเหลืองวะ คลิปมี โอเค จัดไป เอ้า เป็นโลเกียซะงั้น ตูด ขอให้ผมตามไปไหนวะ ผมตามเขาไปดูนะฮะ แม่งไม่ปุ่มปิดเพลงอะดิ อยากฟังเสียงเอฟเฟกต์มากเลย แต่เสียวลิขสิทธิ์อะ ต่อย dummy โห damage ผมยังเบาฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราแค่ต่อย dummy โอ้โห ต่อย dummy แล้วเวลขึ้นเลยเว้ยคุณผู้ชม เออ ผมชอบ ผมชอบ อย่างนี้ผม ผมสามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมฮะ สวย อย่างนี้แหละ ผมสามารถ เอ เอฟ เค ได้ yeah ไหน มีอะไรให้กู test อีก Look at sword skill โอเค เฮ้ย เอาตรงนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ไม่ลื่น เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ไม่ลื่น ไม่ lag เลยนะครับ มันดูเหมือนแบบมีเอฟเฟกต์เยอะนะแต่ไม่ lag เลยนะคุณผู้ชม ความรู้สึกภาพแบบคล้ายๆสตีเวนพีซมากฮะ แต่ทำไมฝนมันตกวะเนี่ย เอา เขาโชว์ขวดไฟแตก กูแตก <laughs> เฮ้ย เป็นแบบที่น่าสนใจมากครับผม อย่าบอกนะว่าคนนั้นก็แอดมินน่ะ โอ้ อันนี้เป็นม่านเพลิงฮะ ผมอยากใช้มั่งอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะกูยังไม่เห็นบอลเลยฆ่าตายซะแล้ว ว้าว คุณผู้ชม เอ้าเขาเสกผล Let me show you give me อะไรอ่ะ เขาจะโชว์ผลอะไรให้ผมดูอีกวะคุณผู้ชม เรียกว่าแอดมินเรียกมาโชว์เลยนะ <laughs> อะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนเขากินผลสายฟ้าไปนะครับ ดูได้ Dis El Tor มันคือสายฟ้า โว้มีเมฆสายฟ้าแล้วกูจะตายแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่ง จะเดทแล้วดู <laughs> มีความรู้สึกผมชอบนะครับคุณผู้ชม แบบมันไม่ได้สวยแบบสวยเวอร์วังอลังการนะฮะ แต่มันเป็นยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม มันคล้ายสตีเวนพีนะ มันดูแบบดูดีครับ ดูเรียบง่ายแบบเรียบหรูดูดีครับคุณผู้ชม ดู the quest โอเค ให้เรา quest ดู ให้เข้ามาในเขตแล้วก็รับ quest เลือกเองอย่างนี้ โอเค โอ้คุณผู้ชมครับ แล้วมันก็มี target บอกได้เลยเออ ผมไม่เห็นแบบวันพีที่แบบมี target บอกอย่างนี้มานานแล้วนะฮะ เออ ดีดีดีเหมือนกันดีเหมือนกัน เป้าหมายของเราคือตี dummy นะครับคุณผู้ชม เขาบอกอย่าไปตี bandit นะฮะ เพราะว่า bandit แม่งโกงเกินไปเว้ย what นี่คืออะไร อ่ะ <laughs> เตะได้ด้วยนะแอดมินก็เตะเล่นอย่างเหมือนกูเลย ทำไมกองนี้ฝนตกมีอะไรขายมาฮะคุณผู้ชมตรงนี้มีดาบคันลาดอยู่ เฮ้ยผมว่าเกมมันแบบไม่ใช่แค่ test แล้วนะ คือมันเหมือนว่าจะเล่นได้แล้วนะครับคุณผู้ชม มันแค่ยังมี bug นิดๆหน่อยๆเนี่ย นี้ต้องฆ่า dummy ให้ตายห้าตัว จัดไป ไหน ผมลองขออาวุธเขาหน่อยดีกว่า Can you give me ขออาวุธหน่อย ไม่ไหวแล้ว โอ้เขาให้ผมไล่เก็บเงินฮะ แอดมินใช้คำสั่งไม่ได้ เนี่ยเสก cannon ให้ผม แล้วมันก็ไม่มา no no ผมไม่ได้อะไรเลย ตูดแอดมินบอกกูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นดาบคันลานนะคุณผู้ชม ใช่ไหมผมขอไปดูก่อนนะ ที่เขาฟันอยู่ เหมือนจะใช่ครับ เฮ้ย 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 นี่การฟันเขาทำดีว่ะ มันดูแบบไหลลื่น smooth มากนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เปิด เอ พี เอส Unlocker นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นมันไหลลื่นขนาดนี้นะฮะ นี่ไม่ใช่ เอ พี เอส Unlocker แต่อย่างใดนะครับ ว่าแต่ดาบคันลานนี่แม่งราคาอะไรวะ ห้าพัน ผมต้องตี dummy ใช่ไหมเนี่ยลืมเอา stat เลยฮะ อ่า อัพค่า melee ให้หมดเลยละกัน โอเค เริ่มตีแรงขึ้นแล้วคุณผู้ชม ตึ๊บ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 โอเค quest เสร็จแล้ว มีเงินทำไมไม่ได้เงินเลยวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรวะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เหมือนในบ้านจะมีอะไร ผมเห็นแบบ คล้ายๆผลปีศาจ กลัวนึกว่าผลปีศาจใช่ไหมแม่งอันนี้กระถางต้นไม้ ผมอยากเห็นผลยางยืดเกนเยอะเลย มันเป็นผลของตัวเอกนะฮะ ไหนผมลองขอให้เขาโชว์ดูเฮ้ยเฮ้ยเขาให้หมดไฟผมมาสวย กินเข้าไปก่อน เขาบอกว่ากินแล้วก็ reset ซะโอเคฮะรีบกินแล้วก็รีบ reset ชึบ เฮ้ยผมว่าเกมที่ทำดีนะฮะ ไหนผลไฟ yes boy แล้วใช้ผลไฟแล้ว มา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  that is fire fist อันนี้เป็นหมัดเพลิงนะครับคุณผู้ชม ฟึบ โอเค แล้วเรือนี้มันขับได้ไหมฮะลองดูก่อนนะฮะ เขาบอกให้ยิงไปที่บ้านเหรอบ้านมันจะพังไหม อ๋อโอเคอ๋อมันจะมีแบบพวกเอฟเฟกต์อันนี้นะครับคุณผู้ชมเอฟเฟกต์แบบแตกกระจายนะแต่บ้านไม่พังนะฮะ skill X อู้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  ฟึบ อ๋อ ชิบหาย sorry sorry ก่อน <laughs> sorry แล้วก็ skill V ครับเป็นอะไรนี่น่าจะเป็นวอนเพลิงเฮ้ย โอเคชาร์จชาร์จ มาว่ะคุณผู้ชม แล้วก็โอ้ shit รู้สึกว่าไอ้ skill หมัดก็มีอันนี้นะฮะ skill เหมือนกัน เฮ้ยแต่เวลาผมมีผลไฟปุ๊บหมัดผมเป็นไฟเลยว่ะเฮ้ยเท่ว่ะคุณผู้ชม จะได้รู้แบบไม่ต้องโชว์ให้คนเห็นนะฮะว่าใช้ผลอะไรอยู่ คือแบบหรือว่ามันเป็น bug วะ <laughs> เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ อ๋ออันนี้มี skill หมัดด้วยเว้ยผมเพิ่งสังเกต เดี๋ยวนะ skill หมัดความรู้สึกเหมือนแบบใช้ One for All อยู่เลยว่ะ นี่ One for All กาว smash ผมว่าใช่แหละผมว่าเขาน่าจะเอาต้นแบบจาก One for All แน่เนี่ย แต่เกมนี้ไม่ไม่มี skill บินนะครับคุณผู้ชม เอ้ยเออใช่ผลไฟเกมนี้ไม่มี skill บินนะฮะเราไปสำรวจเกาะอื่นกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเราอยู่เกาะแรกมาโคตรนานแล้วเนี่ย ขึ้นไหมแอดมิน เอาเอาแอดมินลง ลงโลกไปเลย ตูด เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรือนี้ก็ขับได้อะ You have food so you can ว่ายน้ำเขาบอกว่าตอนนี้มีผลปีศาจสามารถว่ายน้ำได้เหรอ โอเคเขาบอกว่าเขาจะโชว์อะไรไม่รู้อะแต่มันเซ็นเซอร์ไหนไหนไม่รู้เขาจะโชว์อะไรให้นะครับแม่งเซ็นเซอร์อยู่อะคุณผู้ชม It's lightning dragon สายฟ้าเหรอ อ๋อโชว์พลสายฟ้าเว้ย มันมีเมฆลงมาด้วยว่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบวันพีชโรสเลยนะฮะเดี๋ยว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 กูรู้สึกว่ามีลางว่าจะตายยังไงไม่รู้ว่ะ no no <laughs> แอดมินตายมึงพวกกันจริงปะเนี่ยมึงกบฏฆ่ากันเองหรือไงวะเอ้ยแอดมินให้ God Mode ผมว่ะคุณผู้ชม Infinity เลือดไม่จำกัด คือหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ชอบเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะฮะแต่ส่วนตัวผมชอบเว้ยมันไม่แบบฉูดฉาดจนน่ารำคาญนะคุณผู้ชม มันอยู่ในขั้นที่เรียกว่าดูดีนะฮะเออคือมันเป็นสไตล์สไตล์ฝรั่งเลยฮะเออมันเป็นสไตล์ฝรั่งก็ว่าได้นะคุณผู้ชมคือฝรั่งเขาเป็นสไตล์นี้กันนะฮะผมสังเกตมาหลายๆ map แล้วที่เป็นของต่างชาตินะฮะเป็นสไตล์นี้กันหมดหมดเลย เฮ้ยอะไรอะฮาคิเหรอ พวกเกมนี้เขาน่าจะแบบไม่ได้ทำให้เอฟเฟกต์มันเยอะมากนะเพื่อที่จะทำให้แบบผู้เล่นหลายคนเล่นได้นะคุณผู้ชมตอนนี้น่าจะมีสองผลนะฮะที่เอาเข้ามาในเกมก่อนนะส่วนผลอื่นก็น่าจะตามมาที่หลังนะครับคุณผู้ชมไอ้จริงผมเห็นใน Discord เขาเนี่ยแบบหลายผลมากนะฮะ เอาไว้เดี๋ยววันไหนผมจะลองเปิดให้ดูนะคุณผู้ชมอ๋อผมอยากสำรวจเกาะจังเลย เฮ้ยตรงนั้นเหมือนลานประลองครับอยากไปอ่ะฝนมันตกตลอดเวลาเลยฮะคุณผู้ชม ฝนมันตกตลอดเวลาเลย Go to Mali Islands
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
โอเคโอเคแอดมินจะพาผม ที พี เองนะฮะผมไม่ต้อง ขับไปเองเฮ้ยอย่าบอกแล้วว่า เกมนี้นี่สามารถว่ายน้ำได้เจ๋งแจ๋ว โอ้ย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 โอ้ shit what ตกใจหมดเลย ว่ายทำไมผมโอ้ ชิบหายละ sorry เฮ้ยเขาพาผมมาที่เกาะไหนฮะเกาะทหารเรือ เฮ้ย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 กดทีค้าง เฮ้ยกดทีเป็นไรครับคุณผู้ชม อ๋อจะเป็นการกระโดด <laughs> ติดต้นไม้เลย รวยอยากรวย เขาบอกว่าเกาะนี้มันมีบอสนะครับคุณผู้ชม น่าจะมีจริงแหละ คุย คุยแมปสวยอยู่นะ นี่เป็นครั้งแรกของผมหรือเปล่าที่มีคนต่างชาติแบบเข้ามาให้ผม test map นะฮะให้ผมเข้ามา test map เออ เป็นวอตโคบี้นะครับคุณผู้ชม อย่าไปยิงมันนะเว้ยมันฆ่าตายแน่เออแต่กูมีเลือด infinity นี่ว่ะ โอ้โหแม่งเถื่อนสัตว์เลยแค่เดินเข้ามามันจะลุมต่อยเลยฮะคุณผู้ชมครับ แอมมินีผลโลเกียเออผมผมก็มีนี่ว่ะ ผมชอบท่านี้มากเลยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่าเนี้ย ท่ากระโดดอะโคตรเท่เลย โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวของที่เหลือใน Discord ผมจะเอามาให้ดูที่หลังละกันนะถ้าคุณผู้ชมอยากดูก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ฮะก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชม ลาไปด้วยแอดมินจับสามดาบ
Couldn't break your heart. Is it really love? It can't tear you apart. Is it really love?